สวัสดีค่ะ พบกับโสอีกรอบนะคะ รอบนี้นะคะ เดี๋ยวโสจะมารีวิวเปรียบเทียบนะคะ กระเป๋าชาแนลรุ่นคลาสสิกนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมินิ แปด นิ้วนะคะ ส่วนอีกใบนะคะเป็น small classic เก้า นิ้วนะคะ เดี๋ยวเป็นไซส์ แปด นิ้วนะคะ เป็นหนังคาเวียร์ทั้งสองใบเลยนะคะ แล้วก็ใบนี้เป็นไซส์ เก้า นิ้วนะคะ แบบนี้ ส่วนเรื่องสีนะคะ สีเขาจะแตกต่างกันนะคะ เป็นสีดำนะคะ แต่สีเนี้ยมันจะออกดำเทาๆนะคะ รู้สึกว่าเขาจะเรียกว่าสี charcoal หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ใบนี้นะคะ คือเขาจะออกแบบดำเทาๆนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นสีดำแบบดำสนิทเลยนะคะ ก็สีจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ เป็นอะไหล่เงินรมดำนะคะ ให้ดูนะคะ นี่ ตัวนี้เขาจะแบบอะไหล่เงินอะไหล่เงินรมดำ ส่วนใบนี้เขาจะเป็นแบบว่าอะไหล่เงินสีเงินเลยนะคะ เป็น silver เลย สีก็จะแตกต่างกันนะคะ ส่วนตัวหนังนะเป็นหนังคาเวียร์นะคะ ก็ให้ดูนะคะ นี่หนังคาเวียร์นะคะ เขาจะประมาณนี้ ส่วนเรื่องสีเนี่ยสีเขาจะแตกต่างกันนะคะ เนื่องจากว่าใบนี้จริงๆแล้วอ่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นสีดำ พอมาเทียบกับกระเป๋าสีดำจริงๆแล้ว ตัวนี้มันไม่ใช่สีดำ น่าจะเรียกว่าสี charcoal หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เขาจะออกแบบดำเทาๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นดำเลยดำสนิทนะคะ นี่สีจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ นี่ให้ดู อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ นี่ด้านข้าง แล้วก็ด้านเอ่อด้านหลัง แล้วก็ก้นกระเป๋า นี่ให้ดูนะคะ นะคะ ก็ใบนี้นะคะ ความยาวของเขาเนี่ยอยู่ที่แปดนิ้ว ส่วนใบนี้ความยาวของเขาอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ความสูงนะคะ ใบนี้อาจจะสูงกว่านิดนึงนะคะ นี่ให้ดู อาจจะแบบว่าดูสูงกว่านิดนึง อาจจะแบบว่าครึ่งนิ้วอะไรประมาณนี้นะคะ ความสูงของเขานะคะ ประมาณนี้สูงกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็มาดูด้านในนะคะ ส่วนเรื่องอะไหล่นะคะ เขาก็จะเป็นแตกต่างกันเนาะอะไหล่อะไหล่อะไหล่เงินกับอะไหล่เงินรมดำเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะ เงินกับเงินรมดำนี่นะคะ นี่ถ้าเป็นคลาสสิกเก้านิ้วนะคะ จะเป็นไหล่เงินนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นเงินรมดำนะคะ เป็นเบนี่แปดนิ้วนะคะอันนี้เป็นอะไหล่ ส่วนเรื่องอ่าการเปิดใช้งานนะคะ ก็จะเป็น flap แบบนี้แล้วก็เป็น turn lock เหมือนกันนะคะ ทั้งสองใบเลยเป็น turn lock เหมือนกัน turn lock เป็นสีแบบนี้ เปิดออกมานะคะ ต่างกันตรงที่เอ่อมินินะคะไซส์มินิจะมีแค่ฝาเดียวนะคะ ส่วนไซส์ small นะคะ จะมีอยู่สองฝาแบบนี้นะคะสองฝานะคะ ราคาเขาก็จะแตกต่างกันเยอะเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีช่องด้านหน้าให้นะคะหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ช่องด้านในนะคะ เดี๋ยวสุจะเอาของออกก่อน มีช่องด้านในนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องด้านหน้าแบบนี้แล้วก็มีช่องเสียบบัตรสองใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ใส่ลิปสติกได้นะคะ อันนี้คือเป็นรุ่น small นะคะ เป็นสองฝานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรุ่นมินินะคะ จะเป็นฝาเดียว มีแค่ช่องแบบนี้เท่านั้นเอง แล้วก็มีช่องซิปด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือที่เขาแตกต่างกันนะคะ ไซส์แปดนิ้วกับเก้านิ้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความจุกันดีกว่านะคะ ว่าทั้งสองใบนะคะ ความจุแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ จากกระเป๋าสตางค์ใบยาวใบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหนังคาเวียร์เหมือนกันนะคะ คือเทียบให้ดูนะคะ ก็คือคาเวียร์แต่ละ season เนี่ยเขาก็แตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ สามารถที่จะใส่รุ่นเก้านิ้วได้นะคะ นี่ ใส่ให้ดู ใส่ได้นะคะ แต่ว่าใส่ใบเดียวก็ค่อนข้างเต็มเลยนะคะ อาจจะแบบว่าใส่มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะคะ แค่นี้ก็แบบว่าเต็มแล้วนะคะ ถ้าใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวเนี่ยค่อนข้างจะเต็มนะคะ เอ่ออาจจะเป็นลิปสติกหนึ่งก็ได้นะคะ ลองลิปสติกหน่อย ว่าเขาจะปิดฝาได้ไหม นะคะ ก็ค่อนข้างจะแน่นนะคะ แค่นี้ก็แบบว่าแน่นแน่นแน่นนะคะ ปิดค่อนข้างยากนะคะ แค่ลิปสติกแท่งเดียวนะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะนะคะ ถ้าใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ใส่ได้แค่นี้นะคะ ก็จะมีแค่ลิปสติกหนึ่งแท่งนะคะ แล้วก็มีมือถือ กระเป๋าสตางค์ใบยาว แค่นี้จบ ไม่ใส่ไม่ได้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ถ้าใบนี้นะคะกระเป๋าสตางค์ใบยาว ใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าพอดีเต็มเลยนะคะ ใส่ได้เหมือนกัน ตัวนี้ แต่ว่ามันเต็มพอดีนะคะ อาจจะใส่มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาได้ แค่นี้นะคะ เหมือนกันนะคะ ใกล้เคียงกันเลยไซส์ คือใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าอ่ามัน ก็ใส่ได้แค่กระเป๋าสตางค์ใบยาว แล้วก็โทรศัพท์มือถือก็คือเต็มจบนะคะ แต่เวลาใช้งานจริงๆนะคะ โสมไม่ใช้กระเป๋าสตางค์ใบยาว ทั้งสองรุ่นเลยไม่ใช้นะคะ เพราะว่ามันกินเนื้อที่นะคะ นี้ดังนั้นโสจะใช้ card holder แทน นี่นะคะ card holder มาตัวนี้ก่อนนะคะ เก้านิ้ว นี่นะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่มือถือ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กุญแจรถยนต์ เป็นแนวตั้งแบบนี้ได้ จะใส่ตลับแป้ง ลิปสติก ลิปสติกแท่งที่สองนะคะ แล้วก็จะเป็นเจลล้างมือ ประมาณนี้นะคะ ใส่เก้านิ้ว เดี๋ยวเราปิดฝาดูปิดได้ไหม โอเค ปิดได้นะคะ ก็คือใส่ได้แค่นี้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเก้านิ้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะคะ ก็เดี๋ยวโสจะนำของในนี้มาใส่แปดนิ้วนะคะ ว่าใส่ได้ไหมนะคะ อันนี้นะคะ ใส่ประมาณนี้ช่องด้านหน้าโสไม่ได้ใส่นะคะ พอใส่แล้วมันปิดฝาไม่ได้นะคะ โสก็ไม่ได้ใส่ ก็ ก็ของทั้งหมดที่อยู่ในตัว เก้านิ้วนะคะ ใส่ในมินิแปดนิ้วได้หมดนะคะ แต่ว่ามีความแน่นนิดนึงนะคะสำหรับแปดนิ้วนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าใส่ได้หมดเลย ความจุทั้งสองใบนี่สรุปแล้วนะคะ ความจุทั้งเก้านิ้วกับแปดนิ้วใกล้เคียงกันมากๆนะคะ นี่ใส่ได้เหมือนกันนะคะ นี่ นี่นะคะ แต่ว่าต้องใส่เป็นแนวตั้งนะคะ ก็จะมีเอ่อเจลล้างมือนะคะ มี card holder นะคะ มีกุญแจรถยนต์ มีตลับแป้งนะคะ มีมือถือ แล้วก็ลิปสติกแท่งที่หนึ่ง ลิปสติกแท่งที่สอง นี่ประมาณนี้นะคะ สรุปเลยสองสองใบใส่ของได้เท่ากันนะคะ นี่นะคะ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ ใบนี้ถึงแม้จะเก้านิ้วนะคะ แต่ว่าเขาเป็นสองฝานะคะ รู้สึกว่ามันจะแคบนะคะ ด้านในมันเหมือนจะแคบ มันขยายออกไม่ได้หรือยังไงนะคะ แต่ว่ามันใส่ได้แค่นี้จริงๆนะคะใส่ได้เท่ากันเลยนะคะ ก็ใส่รอบให้ดูนะคะ นี่โทรศัพท์มือถือ card holder นะคะเราโสลองเอาเป็น card holder แบบตั้งนะคะ แล้วก็อันนี้แบบตั้ง แล้วก็ใบนี้เอ ตลับแป้งนะคะ นี่ ก็จะล้างมือ ก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เวลาใส่แล้วมันจะหลวมๆนิดนึงนะคะ ถ้าเทียบกับแปดนิ้ว แปดนิ้วนี่คือแบบแน่นเลยนะคะ อันนี้เขาจะแบบหลวมๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิด คือเวลาโสใช้งานโสก็ใช้แค่นี้นะคะ ไม่ได้ใช้มากกว่านี้แล้วนะคะ ก็ถ้าจับจับดูยังมีช่องที่แบบว่ายังพอใส่ได้นิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆ อย่าอัดแน่นนะคะ ไม่งั้นกระเป๋ามันจะเสียทรงเกินไปนะคะ ก็ให้มันหลวมๆไว้ก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ได้นะคะ นี่ก็เดี๋ยวโสจะลองสะพายให้ดูนะคะ ทั้งสองใบนะคะ ใบนี้นะคะ สายเขาจะสั้นนะคะ โสให้ดูสายเขาจะสั้นแตกต่างกันเยอะเลยนะคะ ตัวเก้านิ้วเนี่ยสายจะสั้นมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวแปดนิ้วสายเขาจะค่อนข้างยาว นะคะ ก็เดี๋ยวจะสะพายให้ดู ถ้าเป็นใบนี้สายเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ คือรุ่นนี้เขาออกแบบมาเพื่อจะสะพายข้างนะคะ เขาก็เลยทำสายประมาณนี้ ส่วนใบนี้เขาออกแบบมาเพื่อจะสะพาย cross body ได้สายเขาจะยาว นี่ให้ดู แตกต่างกันนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวโสเนี่ยสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะสะพายใบนี้ค่อนข้างยาว อันนี้สะพายแบบนี้นะคะ เนาะทีนี้เรามา cross body นะคะไซส์เก้านิ้วนะคะ ไซส์เก้านิ้วโส cross body จะค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าก็สะพายได้นะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เวลาถือก็พักแขนแบบนี้ได้เลย ก็โอเคนะคะ แต่ว่าใบนี้เวลาสะพาย cross body นะคะ จะยาว จะยาวประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่แตกต่างกันเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็แบบแบบสะพายสบายหลวมๆนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้แปดนิ้วเขาทำมาเพื่อ cross body นะคะ แต่ว่ารุ่นรุ่นเก้านิ้วนะคะเขาทำมาเพื่อจะสะพายไหล่เท่านั้นนะคะ เวลา cross body เนี่ยมันก็เลยดูสั้นนะคะ แต่ตัวโสเนี่ยสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะ ก็ cross body พอได้นะคะ แล้วก็ไว้พักแขนแบบนี้ ได้อยู่ โสสะพายได้อยู่นะคะ cross body นะคะ แบบลุยๆแบบนี้ถือ แบบนี้ แต่ส่วนแบบนี้จะแบบว่าสะพายสวยกว่า แต่ว่าโสเนี่ยยาวไปนิดนึง เวลาโสใช้งานโสจะปรับสายให้มันสั้นประมาณนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ นี่นะคะสะพายสายคู่นะคะ รุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากสะพายสายคู่ ส่วนใบนี้นะคะ อยากสะพายสายสั้นเราก็พับสายก็จะได้ประมาณนี้ ก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ประมาณนี้ นี่นะคะ ดูนะคะสลับไซส์แปดนิ้วกับเก้านิ้วนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้คะ ความจุเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะคะ เพียงแต่ว่ารุ่นแปดนิ้วมีแค่ฝาเดียวนะคะ ส่วนรุ่น small นะคะเก้านิ้วมีสองฝานะคะ แล้วก็รุ่นนี้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ สูงมากๆนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ ราคาเขาก็จะถูกหน่อยนะคะ มีฝาเดียวนะคะ อันนี้ก็เลือกตามเราที่เราชอบเนาะ แต่รุ่นที่นิยมกันมากๆนะคะ เป็นไซส์ medium นะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าไซส์สิบนิ้วนะคะ แต่ตัวโสเนี่ยเป็นคนตัวเล็กนะคะ ไซส์สิบนิ้วเนี่ยมีความรู้สึกใหญ่ไป โสเลยเลือกเก้านิ้วนะคะ เพราะเก้านิ้วมันไม่ใหญ่มากนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นคาเวียร์นะคะ ทั้งสองใบเลย นี่ นี่นะคะ คาเวียร์เขาก็จะมีความคงทนนะคะ ตัวหนังเขาก็จะดูแบบลุยๆนะคะ แต่ถ้าหนัง lambskin นะเขาก็จะมีความเงาความสวยแตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็มารีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เผื่อใครที่กำลังมองหากระเป๋าชาแนลอยู่นะคะ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกไซส์ไหนดีนะคะ วันนี้โสเปรียบเทียบให้ดูแล้วสำหรับไซส์แปดนิ้วนะคะ แล้วก็ไซส์เก้านิ้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็โสต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย